งสัยไหมครับว่า ประเทศไทยเรามีหน่วยรบพิเศษอะไรบ้าง พวกเขาไม่ใช่แค่ทหารหรือเจ้าหน้าที่ทั่วไป แต่คือนักรบเงาที่ซ่อนอยู่หลังความสงบ พวกเขาจะต้องผ่านการฝึกโหดทุกรูปแบบ ทั้งการดำน้ำลึกในน้ำเย็นจัด การฝึกอดอาหารเป็นวันๆ และการรบในสภาพสุดขั้ว บางคนต้องซ่อนตัวอยู่หลังแนวศัตรูนานนับสัปดาห์ โดยไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้น ทุกภารกิจคือการแขวนชีวิตไว้บนเส้นด้าย เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยและประชาชน สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับ สิบ อันดับหน่วยรบไทย ที่ทั้งแข็งแกร่ง ดุดัน และน่าเกรงขามที่สุด พร้อมเกร็ดความรู้เบื้องหลังภารกิจจริงที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน และบอกเลยว่าอันดับหนึ่งของวันนี้อาจทำให้คุณมองกองทัพไทยในมุมใหม่ไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้ว รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์แล้วไปฟังกันเลยครับ อันดับที่ สิบ หน่วยซิลไทย หรือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ สังกัดกองทัพเรือที่ได้